มาต่อกันที่อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่จะช่วยให้การบรอดแคสต์ไปยังลูกค้าใน LINE Official Account นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คือบรอดแคสต์ตามกลุ่มเป้าหมายจากแชทแท็กใน LINE Official Account แชทแท็กคือการติดแท็กในห้องแชทของลูกค้า เพื่อระบุลักษณะเฉพาะของลูกค้าที่มีต่อร้าน เช่น ลูกค้าใหม่ ลูกค้าประจำ ลูกค้า VIP ความชอบของลูกค้า เป็นต้น ซึ่งการติดแชทแท็กนี้ นอกจากจะทำให้แอดมินที่พูดคุยกับลูกค้า เสนอความต้องการได้อย่างตรงจุด ยังสามารถนำฟีเจอร์นี้ไปใช้ในการบรอดแคสต์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายได้ด้วย สำหรับวิธีการติดแชทแท็กและการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย สามารถดูได้ในคลิปที่ลิงก์ด้านล่างในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เมื่อร้านค้าตั้งค่าเรียบร้อย เรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าค่ะ ลิงก์เข้าสู่ระบบบรอดแคสต์สำหรับร้านค้าที่ใช้บริการ Flex Giveaway สามารถเข้าจากลิงก์บริหารจัดการร้านค้าได้เลย ส่วนร้านค้าที่ใช้บริการ CTP CRM สามารถติดต่อขอลิงก์เพื่อติดตั้งและเข้าใช้งานกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาจะพบกับเมนูบรอดแคสต์ตามกลุ่มเป้าหมาย กดปุ่มสร้างใหม่ เลือกกลุ่มเป้าหมายจาก LINE จะพบกับหน้าตั้งค่าบรอดแคสต์ ขั้นตอนที่ 1 เลือกกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งระบบจะดึงกลุ่มเป้าหมายจากแชทแท็กที่ร้านค้าได้กำหนดไว้มาแสดงในช่องนี้ เลือกกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 2 สร้างข้อความ สามารถเลือกประเภทการบรอดแคสต์ได้ 2 แบบคือ 1. ข้อความจะขึ้นช่องสำหรับพิมพ์ข้อความต่างๆ ร้านค้าสามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงในช่องนี้ได้เลย 2. Flex เป็นรูปแบบ Flex มาตรฐานจากทางไลน์มีให้ โดยสามารถกดที่คำว่าสร้าง Flex คลิกที่นี่ ระบบจะพาเข้าสู่หน้า Flex Message Simulator เพื่อทำการออกแบบ Flex ที่ต้องการ สามารถศึกษาวิธีการใช้งานได้ที่ลิงก์ด้านล่างในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เมื่อออกแบบจนได้ Flex ที่ต้องการแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม View as JSON เลื่อนลงมาด้านล่าง กดปุ่ม Copy กดปุ่มโค้ด กลับมาที่หน้าระบบบรอดแคสต์ นำโค้ดทั้งหมดวางที่ช่อง ก็จะได้ Flex ที่พร้อมส่งไปยังลูกค้า ขั้นตอนที่ 3 เลือกเวลาส่งข้อความ สามารถเลือกได้ 2 แบบคือ 1. บรอดแคสต์ตอนนี้ ระบบจะทำการประมวลผลจากการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายไม่เกิน 2-3 นาที เมื่อประมวลผลเสร็จ ระบบจะส่งบรอดแคสต์ออกทันที 2. กำหนดวันและเวลา เมื่อถึงวันและเวลาที่กำหนด ระบบจะถูกส่งบรอดแคสต์ออกไป เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ กดส่งไปยังกลุ่มเป้าหมาย เพียงเท่านี้บอร์ดแคสต์ก็จะถูกส่งไปยังลูกค้าตามกลุ่มที่เลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ พบกับคลิปวิธีการใช้งานเมนูอื่นๆของเราได้ที่ CTP CRM ธุรกิจโตกว่าที่เคยเป็น และเราเป็นมากกว่า CRM ที่เคยมี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ